ช็อตเมื่อกี้ป่ะ
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
ใช่ครับ เล็บฉีกครับ สวัสดีครับทักทายตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6:30นะครับวันนี้นะครับกะพาทุกๆคนนะครับ มาตะลุยกองถ่ายมาถึง location แรกนะครับ จะเป็นศิลปินตั๊กแตนชลดานะครับ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศการถ่ายทำว่าสิม่วนซื่นกันขนาดใดนะครับ หรือว่าสิตายแดดก่อนอันนี้ก็บ่รู้คือกัน
เป็นสาวรุ่นหมดทุกข์หมดโศกชีวิตหลุดโลกมาแล้วตั้งนาน หัวใจไม่เคยต้องการใครมาผูกพัน
คือม้าเนี่ยแบบเขาแบบกึ่งเขาตกใจคนเยอะมั้งถ้าเราเดาไม่ผิดเนาะแบบเหมือนจะตกใจคนเยอะตกใจไฟ แล้วเวลาเราดึงผมอย่างเงี้ยแบบ ดึงอย่างเงี้ยปุ๊บเขาตกใจวุบแล้วเขาก็แบบเหมือนจะดีดอะเหมือนเขาจะแบบจะกระโดดออกอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าผมเราเป็นแส้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จะเหวี่ยง อาจจะคิดว่าตีเขา
คิดว่าจะตีเขาหรือเปล่าเขาตกใจแล้วเขาตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันคือท่าโพสเราจริงๆเราก็ไม่ได้จะทำอะไรเร็วๆแบบเราพยายามเรื่อยๆแล้วนะแต่ด้วยความที่เขาคงคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์ตีเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบ
เมื่อกี้เห็นแบบว่าหัวโขกมา <laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> ยังปลอดภัยดีใช่ไหมครับยังโอเค
นิดนึง ยังปลอดภัยดีค่ะมีนิดนึงก็แบบว่าอุ๊ยอะไรอะ <laughs> อะไรแบบนี้ค่ะก็สนุกมากค่ะมันเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำอย่างขี่ม้าอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนควบเรามาควบแบบ
ชิลเลย
ชิลค่ะ
<laughs> ชิลใช่ไหมคะกับมัน
เดี๋ยวค่อยไปดูเบื้องหลังว่าควบเป็นยังไง
เปียดด้วยค่ะเปียดด้วยค่ะ จุกจิกค่ะ โอเคได้ค่ะสวยไปอีกค่ะ ดูจากหน้าตานะคะ
ดูจากตาสิครับสดชื่นมากเลยวันนี้
ถ่ายไปถึงไหนกันแล้วเอ่ย
วันนี้ถ่ายได้1เซตครับจาก5เซต
พี่แดนครับชุดนี้คอนเซปต์เป็นยังไงบ้าง
ชุดนี้คอนเซปต์ก็คือเนี่ยค่ะ
ดูมๆนะคะ สวัสดีค่ะหัวหน้าแม่ครัว ไม่มีอารมณ์หมอน้ำเลย
เนี่ย
จิก เอียงหัว ขาตึงนะ ดี กดหน้าลงแดนเซอร์กดหน้าไว้มองกล้อง
เกิดเหตุไม่คาดฝัน
ใช่ครับ เล็บฉีกครับ
มันร้อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่แตนเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
เหตุการณ์เล็บหักเล็บหลุดค่ะ แล้วเราก็ต่อเล็บคืนเนี่ยก็จะได้แค่เนี้ยติดปัตเตอร์หน่อยๆเห็นไหมติดปัตเตอร์หน่อย
อันนี้คือใช้กาวร้อนนะคะทุกคน
อันนี้คือกาวตาช้างเลยค่ะ แต่ว่าหยอดนิดเดียว แต่ว่าเมื่อกี้ก็วูบร้อนมาก แล้วก็
เต้นต่อได้
เต้นต่อได้ แต่ก็มีความกังวลนิดหน่อยในใบหน้า ก็จะต้องแบบหลาย take กันนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่หน้าเรากังวลกลัวมันจะแบบไปซ้ำแผลเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กังวลว่ามันจะหักอีกหรือเปล่า
แต่ว่าก็โอเคครับ เต็มที่พี่แตนเต็มที่มากวันนี้
แต่ภาพที่ออกมาก็
พี่แตนเก่งมากเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุแกก็ฝืนทนร่างกายตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มถ่ายต่อแล้วนะคะ ทุกคนในกองก็เป็นห่วงกัน สวัสดีค่ะแตนอันนี้ชุดที่ 3ของวันนี้
ชุดที่ 3ของวันนี้เป็นการถ่ายทำอันสุดท้ายของวันนี้ เดี๋ยวไปต่อพรุ่งนี้อีกวันค่ะ
พลอยต้องออกอีกนะลูกนะ
เป็นสาวรุ่นหมดทุกข์หมดโศก ชีวิตหลุดโลก
เก๋พลอยหยุดออกนิดนึง
ตั้งนานหัวใจไม่เคยต้องการใครมาผูกพันรวมฝันดอกนา มันเบื่อกับการเลิกรา จึงแสวงหาแต่ความม่วนเรื่อยไป หัวใจไร้คนเคียงคู่ แต่การเป็นอยู่ร่าเริงสดใส หมดยุควิ่งตามผู้ชายบ่มี
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ใกล้ถึงเป้าหมายของเรา แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ สู้ตายครับ อ๋อ เสร็จแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในกองถ่ายเยอะแยะมากมายก่ายกอง โอ้ยปวดหัวมากๆเลย แต่ว่าวันนี้น่าสงสารสุดก็คือพี่แตนนะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ ด้วยสปิริตความเป็นมืออาชีพของพี่ตั๊กแตนเองนะครับผม แต่ว่าตอนนี้โบก็แบบ ไม่ไหวเหมือนกัน ตัวเองก็เหมือนจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าเริ่มมีอาการแบบปวดหลังมาก ปกติเนี่ยโบจะยืนนานไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะมีอาการปวดหลังปวดเอวแบบปวดแบบทรมานมากๆอะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับที่โบมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งติดตัวไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะทานแล้วก็จะนอนเลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นยาสมุนไพรนะครับตัวนี้ สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ยากระใสเส้นตรามังกรดำนั่นเองนะครับผมก็หามาลองทานกันได้นะครับผมสำหรับใครที่มีอาการแบบปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดหลังปวดเอวเหมือนโบ้อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าปวดตามข้อตามเส้นตามเอ็นชามือชาเท้าอย่างเงี้ยก็สามารถทานได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งอาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับวัยทำงาน หรือว่าวัยผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอย่างเงี้ยเวลามีอาการปวดเมื่อยเรื้อรังนี่ก็คือแบบทรมานมากๆเลยนะครับผมครับก็อยากจะแนะนำให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะครับโบส่งให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ก็ทุกคนบอกว่าดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมสำหรับยาตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรแท้ 100% ปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับโบก็จะทิ้งไลน์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผมนี่แนะนำเลยผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับแก้ปวดเมื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้โบทานเสร็จปุ๊บก็สามารถไปทำงานได้เลยนะครับแบบสบายๆครับสำหรับวันนี้โบก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปลุยกันต่ออีก1วันนะครับผมยังไงก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับพี่แตนด้วยเข้าไปชมไปเชียร์ไปกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ให้ด้วยนะครับสำหรับเพลงรุ่นนี้บอกมีคำว่าเหงาซึ่งวันนี้โบก็ตั้งใจทำ MV ตัวนี้มากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้โบต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ